สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาสอนรับสกินเช่าของ Errol นะครับที่มีชื่อสกินว่า Hellburn Errol นั่นเองนะครับเป็นสกินแบบไหนเดี๋ยวพาไปดูกันก่อนนะครับ และนี่นะครับก็คือสกิน Hellborn Errol นั่นเองครับออกเสียงผิดนะ Hellburn อะไรวะเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับก็เป็นสกินเช่านะ สวยปะ ก็ถือว่าสวยอยู่นะครับ ถ้าใครอยากได้บัตรเช่าเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปทำกิจกรรมนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับมันเปิดเข้าเกมมามันจะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้ใช่ไหมให้กดเข้าไปที่คำว่าหน้ารวมกิจกรรมได้เลยครับ กดเข้าไปแล้วนะครับ มันจะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ให้เรามองไปที่อันดับที่สี่นับจากบนลงล่างครับ มันจะขึ้นว่า Errol สุดเท่นะครับ ให้กดเข้าไปแบบนี้เลย นี่นะครับ มันจะขึ้นหน้าตาเป็นภารกิจต่างๆ ให้เราทำดังภาพเลยนะครับ ก็จะมีล็อกอินสะสม หนึ่ง วัน ช่วยเพื่อนหรือสังหารศัตรู สิบสอง กดไลค์ในเกม หนึ่ง เล่นโหมดจับคู่ด้วย Errol เนี่ย ก็จะมีบอกนะครับว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับผม ตามภาพเลยนะครับ ตามภาพเลย แค่ทำภารกิจตามนี้นะครับ คุณก็จะสามารถได้บัตรสกินเช่า Hellborn Errol ไว้แล้วนะครับ แค่นี้เองนะครับ ตามภาพเลยนะครับ แค่นี้เอง แค่นี้จริงๆนะครับสำหรับการรับบัตรเช่าสกินใหม่ของ Errol ก็ไม่ใหม่หรอกเก่าแล้วนะครับผม คลิปวิดีโอนี้ครับก็จะสั้นๆแบบนี้นะครับ ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะ สำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันวันเพ็ญเดือนสิบสอง บ๊ายบายจ้า